ให้โลกรับรู้ว่าเราคือใคร ควานเอ่ยควานไทย ดวงใจเป็นหนึ่ง
ช่วง รวมใจไทยหนึ่งเดียว
รวมใจไทยหนึ่งเดียวค่ะวันนี้พลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่ 2 พร้อมด้วยผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีนะคะได้นำเหล่าทหารกล้าเชิญธงชาติและร่วมร้องเพลงชาติไทยณยอดภูมะเขือชายแดนไทยกัมพูชาตำบลเสาธงชัยอำเภอกันตรรักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะเพื่อเป็นการสร้างความภาคภูมิใจของคนในชาติและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 เนื่องในวันพระราชทานธงชาติไทยและสดุดีวีรชนทหารกล้าผู้เสียสละเลือดเนื้อและชีวิตเพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติไทยธงชาติไทยที่โบกสะบัดคือสัญลักษณ์แห่งเกียรติและศักดิ์ศรีทหารไทยจะยืนหยัดปกป้องผืนแผ่นดินนี้ด้วยชีวิตไม่ให้สูญเสียแม้เพียงตารางนิ้วพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่ 2 กล่าวว่าธงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของประเทศไทยของแผ่นดินไทยและเป็นศูนย์รวมจิตใจของพี่น้องคนไทยทั้งประเทศซึ่งประกอบด้วย3สีที่เรียกกันว่าธงไตรรงค์คือสีแดงสีขาวและสีน้ำเงินสีแดงหมายถึงชาติเลือดเนื้อบรรพบุรุษเลือดเนื้อวีรชนทั้งหลายที่สละชีพเพื่อชาติซึ่งได้มาซึ่งแผ่นดินที่เราอยู่สีขาวหมายถึงหลักคำสอนทางศาสนาความใสบริสุทธิ์หลักธรรมที่เราจะต้องดำเนินชีวิตไปในทางที่ถูกต้องสีน้ำเงินหมายถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ท่านได้เสียสละความส่วนตัวของท่านเพื่อดูแลคุ้มครองลูกหลานคนไทยทั้งประเทศให้อยู่เย็นเป็นสุขมาช้านานมาแต่โบราณแล้วซึ่งทั้ง3สีนี้รวมอยู่ในผืนธงชาติวันที่ 28 กันยายน 2568 เป็นวันสำคัญยิ่งแม่ทัพภาคที่ 2 ก็เลยถือโอกาสมาเยี่ยมกำลังพลในพื้นที่ขัดแย้งไทยกัมพูชาและมาให้กำลังใจน้องๆที่ภูมะเขือและได้อัญเชิญธงชาติเนื่องในวันพระราชทานธงชาติไทยในพื้นที่ที่สำคัญยิ่งแห่งหนึ่งซึ่งพวกเราได้รอมานานในพื้นที่นี้และได้เชิญธงชาติพร้อมกับพาน้องๆร้องเพลงชาติในพื้นที่นี้ขอให้พวกเราทุกคนได้รับความภาคภูมิใจและช่วยกันรักษาธงไตรรงค์สามสีนี้ชั่วลูกชั่วหลานตลอดไป